Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ เช้าวันจันทร์ค่ะ อากาศก็ดีดี แต่อุณหภูมิ สอง องศา ดูใส่เสื้อผ้าหน้าผม <laughs> หนาวค่ะหนาว วันนี้วิถีไทยไกลบ้านในชนบทประเทศเดนมาร์กทางตอนเหนือนะคะ มีอะไรมาอวด <laughs> ไปเลย ไปดูกันเลยค่ะ อยู่กลางฟาร์มกลางถนนนี่แหละค่ะ ไปดูด้วยกันนะคะ นี่เลยจ้า คะน้าฝรั่งที่เคยอัปเดตให้ดูวันนี้จะพามาดูคะน้าฝรั่งดอกแรกค่ะ ดอกแรกแห่งฟาร์มคาโนล่า เข้าใจว่าวันนี้ถ้าแดดดี เขาก็จะพากันออกดอก สาม สี่ ห้า ห้าร้อยพันพลึบเลยนะคะ อันนี้คือดอกแรกจ้า สวยงามมากๆ ยอดก็อวบอวบลำต้นสูงสองฟุตแล้วค่ะ จากที่เคยอัปเดตให้ดูนะคะ ความงามที่ได้มาด้วย ธรรมชาติค่ะ แล้วก็บวกกับปุ๋ยนะคะ ธรรมชาติสร้าง แล้วก็ปุ๋ยก็มนุษย์สร้างค่ะ สวยงาม สวยงาม ดูเลย ดูเลย ยอดของเขาก็จะโน้มหาแสงนะคะ พอๆกับดอกมะเขือนะคะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่อที่สองของฟาร์มนะคะ ออกมาแล้ว บานได้ สามสี่ ดอกแล้วค่ะ ช่อที่สองของฟาร์ม ช่อที่สามของฟาร์มก็บานอยู่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ อีกไม่นานจะเหลืองเต็มทุ่งเลยค่ะ ที่อื่นเขาก็เหลืองกันไปหมดแล้วค่ะ แต่ตรงนี้อากาศมันยังหนาวเย็นอยู่นะคะ เขาก็ยังไม่บานค่ะ อากาศหนาวแต่สภาพข้างล่างของดินคือ แห้งแล้งนะคะ ฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว ตกนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ตกเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ดูเหมือนแห้งค่ะ มีหลายช่อหลายแนวมากที่กำลังจะแบบ บานวันนี้นะคะ ทายได้เลยว่าจะบานวันนี้ค่ะ โค้งเนี่ย สวยงามจริงๆ คนไทยเรียกคะน้าคะน้าฝรั่ง คนไทยเรียกคะน้าฝรั่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่าคาโนลา ภาษาเดนมาร์กเรียกว่า raps นะคะ ต้น raps เขาก็จะเอาดอก ดอกของเขาเนี่ยค่ะ จะออกมาเป็นเมล็ด เอาเมล็ดไปทำน้ำมันค่ะ ได้ยินเสียงนกไปด้วยไหมคะ ตอนที่เขาเหลืองเต็มทุ่งคุณแม่น้องข้าวจะพามาอัปเดตอีกรอบนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับเจ้าบ้านคนทำงานค่ะ ทักทายใต้คลิปนะคะ อย่าลืม ทักทายใต้คลิปไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เพื่อนใหม่กดกระดิ่งไว้เลยค่ะ ถ้าไปเยี่ยมช้าตอบคอมเมนต์ช้ารอหน่อยนะคะ ทำงานทุกวันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.